ไฮ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน คลิปนี้นะคะใบเตยนะคะก็จะมารีวิวห้องใหม่ของใบเตยกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นห้องใหม่นะคะ ก็คือเป็นห้องเก่าแล้วแหละ แต่ว่าตกแต่งเปลี่ยนแปลงแบบปรับเปลี่ยนมุมอะไรใหม่แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะ ก็แค่เปลี่ยนอย่างเดียวนะคะ ก็คือเอาทีวีออกนะคะ ก็แล้วก็เช็ดห้องทำความสะอาดห้องจัดอะไรใหม่ๆนิดนึงเนาะ แล้วก็จัดเก็บของเล่นไปแต่แบบกระจุกกระจิกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมกันหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราถ่ายถ่ายตอนเช้านะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมแหละ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปที่ใหม่ก็คือจ้าดานะคะ เป็นที่นอนของใบเตยเองนะคะ เป็นคิตตี้ เย้ คิตตี้นะคะ น่ารักมากเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจัดกล้องให้ดูชัดๆ เนี่ยค่ะ นี่ก็ใบเตยจะนอนสองที่นอนนะคะ ก็คือจะนอนกับน้องเอิร์ธอีกคนนึงเนาะ โตมาก็ไม่ให้น้องนอนได้แล้ว นอนคนเดียวเนาะ ตอนนี้น้องยังเด็กไง อยากนอนห้องแอร์ด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโซนของใบเตยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ไม่มากเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนิดหน่อย มีไหนไฟแดงเฟอร์นะคะ ไปดูมาเนาะ แล้วก็มีรูปใบเตยนะคะ ตอนเด็กกับตอนโตนะคะ ก็จิ้มลิ้ม นี่นะคะ ก็เหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนนะคะ เย้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะคะ ก็อันนี้เอาผ้าคลุมไว้นะ กันฝุ่นจับเนาะ เพราะว่ามันจะแก้ลำบากมาก นี่ค่ะ ก็มีรูปใบเตยเหมือนกัน นี่ค่ะ รูปใบเตยนะ อันนี้ตอนไปเล่นน้ำทะเล นี่ค่ะ ที่ใหม่ก็คือตะดา เป็นโต๊ะนะคะ วางของเนาะ ที่ใบเตยเนี่ยจัดใหม่นะคะ ใบเตยจัดใหม่แล้วตะดา นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นปลั๊กอะไรเรียบร้อยเนาะ ก็นี่นะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตา อันนี้จับไข่มาได้นะคะ แล้วก็มีนี่ของเล่นพวกนี้นะคะ นี่เป็นของเล่นพวกนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นของใบเตยทั้งหมดเลยนะคะ ของจุกจิกอะไรก็ตาม แต่ว่ารถนี่นี่ของน้องเอิร์ธนะ นี่ ส่วนของที่เหลือในนี้นะคะ ก็จะเป็นของใบเตยหมดเลยนะ เห็นไหม อันนี้ก็กระปุกออมสินของใบเตยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ อันนี้นี่ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตสลามของใบเตยทั้งหมดที่ใบเตยมีนะคะ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะ มีไม่มากแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกขนมอะไรต่างๆนานานะคะ โอเคนี่นะคะก็จะมีรูปใบเตยด้วย นี่นะคะ แล้วก็ข้างใต้นี้เนาะก็จะเป็น มืดไปไหมอะ ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ไว้ของนิดๆหน่อยๆเนาะอาจจะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจัดไม่ได้เนาะแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ไว้สกุชี่ อันนี้เป็นถุงทำสลามนะคะสกุชี่แล้วก็มีกระเป๋าอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่องธรรมดาแหละไม่มีอะไรมาก นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนิดหน่อยนี่เป็นขยะมินินะคะ นี่น่ารักมากเลย เป็นไงกันบ้างคะกับการรีวิวห้องนอนใหม่ของใบเตยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ใบเตยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็คลิปใหม่ๆของใบเตยนะคะ จะออกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ออกได้หมดเลยเมื่อใบเตยอยากทำวิดีโอนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวแค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากติชมอะไรก็ติชมใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ เย้ นอนสบายมากเลยนะ ดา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  ไฮคิตตี้ หมีน้อยอูคูเลเล่ ไปแล้วนะคะ ไม่อยากให้คลิปนานนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย